สวัสดีครับวันนี้พบผมทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะทำเป็นคลิปพิเศษนะครับให้ชมกันนะครับอันนี้คือวันนี้ผมก็จะทำแบบว่า ปอกเปลือกแล้วก็ฉีกกาบนะครับแล้วก็มีวัสดุในการปลูกให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราไปทำไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ปอกเปลือกออกก่อนนะครับ จากที่เราได้บอนไซมะพร้าวก้านส้มมานะครับ อันนี้ก็มีพี่ที่แบบว่า ได้รับชมทางช่อง YouTube ก็แนะนำเข้ามานะครับให้แบบว่าให้ทำ เป็นแบบ ต้นนี้ต้นเดียวแบบว่าจะผมจะลงทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ให้ชมกันก็คือเป็นการอัปเดตไปเรื่อยๆก็คือทำไปด้วยๆกันเลยนะครับ ได้มาแบบนี้เราก็ปอกเปลือกออกก่อนนะครับ ต้นนี้ก็ ถือว่าสวยรากใหญ่นะครับ รากใหญ่แล้วก็โคนตรงเนี้ยใหญ่ โอเคนะครับหลังจากที่เราปอกเปลือกออกมาแบบนี้ได้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะใช้เป็น มีดแบบนี้นะครับมีดแบบนี้ก็คือเป็นมีดที่ได้จากใบเลื่อยนะครับ ผมก็จะขูดหนึ่งส่วนขุยออกนะครับบางคนก็จะสงสัยว่าทำไมเราต้องขูดตอนนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องขูดตอนนี้เพราะว่าถ้าเราขูดตอนที่เรายกรากเสร็จแล้วรากเขาก็จะเยอะมันก็จะค่อนข้างที่จะขูดยาก ตอนที่เราจะลงแลกเกอร์นะครับมันก็จะทำให้เราทำยากนะครับ ทำตอนนี้ก็คือทำง่ายนะครับเพราะในส่วนรากยังไม่เยอะนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆขูดนะครับค่อยๆขูดออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ใช้กระดาษทรายขัด ในส่วนของกะลาอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เรา ทำการขูดผิวออกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายนะครับเป็นเบอร์ร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือผมจะใช้ประมาณเบอร์นี้นะครับไม่หยาบไม่ ละเอียดจนเกินไปนะครับเราก็จะใช้ มาขัดผิวของกะลานะครับนี่ก็คือจะขัดไปแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็ค่อยๆขัดนะครับในส่วนของรากนะครับแล้วเราก็จะขัดนะครับ ก็คือทำให้มันมันเรียบเนียนแค่นั้นครับ โอเคครับผมก็จะไม่ได้ขัดเยอะนะครับเพราะว่าผมได้ขัดในส่วนของคุยออก แบบว่า อ่าเนียนแล้วนะครับผมก็จะขัด แค่ประมาณนี้นะครับในส่วนของรากฝอยผมก็จะไม่ตัดออกนะครับเพราะว่ายังไงผมก็จะเอาลงในอ่าวัสดุในการปลูกเหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในขั้นตอนนี้ เราไปชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือผมจะใช้เป็นอ่า กระถางอ่างบัวนะครับก็คือเราจะเจาะรูนะครับเจาะรู เพื่อให้ระบายน้ำได้นะครับแต่รากก็จะออกไม่ได้ครับเพราะว่ารูไม่ใหญ่นะครับ วัสดุในการปลูกก็จะเป็นอันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าว แล้วก็อันนี้คือเปลือกไข่นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับเราก็จะไปเสริมธาตุสารอาหารให้กับมะพร้าวของเรานะครับ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวลงก่อนนะครับขุยมะพร้าวลงรองพื้นก่อนนะครับ แล้วตามด้วยเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่เราก็โรยลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ย ขี้วัว ควายได้ได้หมดนะครับเราก็จะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็นขุยมะพร้าวลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ ลองวางดูนะครับ อีกสักหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะใส่ไปประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มรากคุมกะลานะครับ คลิปต้นนี้ผมจะก็จะลงทุก ทุกวันอาทิตย์ให้ชมกันนะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับ ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ อัปเดตต้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำไปพร้อมๆกัน ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ฉีกกาบนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับไปพร้อมๆกัน เราฉีกออกแต่เรายังไม่ตัดออกนะครับให้เขาแห้งก่อนเราค่อยตัดออกนะครับ ในส่วนของกาบ นะครับ ก็เราทำแบบนี้เพื่อประคองในส่วนของลำต้นไว้ก่อนนะครับก็คือถ้า กาบเขาแห้งลำต้นเขาก็จะแบบว่าแข็งแรงพอดีกับที่กาบเขาแห้งนะครับ ที่เราทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือกาบเหมือนกันนะครับ เราก็จะฉีกลงแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ผมก็จะฉีกไว้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะทำให้ชมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตในคลิปต่อไปคือเป็นวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของต้นนี้นะครับก็จะอัปเดตของต้นนี้ให้ชมกันนะครับอันนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะทำให้ชมกันนะครับ ก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องบอนไซมะพร้าวลูกสารคาม Channel ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าว เช่นมะพร้าวสองหน่อมะพร้าวสามหน่อมะพร้าวสี่หน่อนะครับ หรือมะพร้าว สีทองมะพร้าวสีหยกมะพร้าวพวงร้อยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม Facebook ที่ผมขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อตามลิงก์ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ของดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ค่าจัดส่งก็ไม่แพง ผมก็ซื้อมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยอยากบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากได้วัตถุดิบมาทำบอนไซมะพร้าวนะครับ